สวัสดีครับผมสวัสดีแฟนเพจ Facebook ชาญยนต์นะครับที่จอดอยู่ตรงนี้นะครับผมก็เป็น PCX อ่าโฉมล่าสุดนะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น เอ บี เอส Brake นะครับผมแต่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวแต่งอ่าตัวแต่งลายสติกเกอร์นะครับผมตัวแต่งตัวนี้เป็นตัวแต่งอ่าเขาเรียกว่า Midnight Race Edition นะครับผมตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงินตัดดำนะครับตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงินแบบสีน้ำเงินเข้มเลยนะครับผมเดี๋ยวให้เป็นสีดำแถบน้ำเงินนะครับแล้วก็เป็นล้อขอบแบบสี copper นะครับตัวนี้ลายสติกเกอร์นะครับผมนี่ตัวนี้จะเป็นสีทองแดงนะครับผมตัดสีเทาทำให้รถดูสปอร์ตนะครับผมเป็นระบบเบรกแบบ เอ บี เอส เบรกเดี๋ยวเดี๋ยวให้แอดมินพามาดูจานเบรกฝั่งนี้นะครับผมเป็น เอ บี เอส เบรกหน้าแล้วก็เป็นดิสเบรกหลังนะครับอ่าตัวนี้ นี่เลยตัดกับล้อสีทองซึ่งตัวนี้พิเศษมากๆโลโก้ก็จะเป็นสีทองเหมือนกับสีล้อนะครับผมดูพรีเมียมไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี รุ่นอ่าเหมือนรุ่นก่อนเลยครับผมตัวนี้ U-Box ตัวนี้ก็นี่ครับผมสามารถจุหมวกกันน็อกได้สองใบครับผมแบบเต็มใบเนาะใส่ของนั่นนี่นู่นเบาะจะเหมือนกับ PCX E HEV นะครับผมไฟไฟตัวนี้นะครับผมจะเป็นแบบ Blue Link แอล อี ดี นะครับผมเหมาะเข้ากับสีรถเลยอ่าตัวนี้จะเป็นกุญแจแบบ Smart Key นะครับผมการแสดงฟังก์ชันครบครันไม่ว่าจะเป็นไฟฉุกเฉินไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ในส่วนของรุ่น เอ บี เอส นะครับผมก็จะมี Honda Selectable Torque Control มาให้ซึ่งการเป็นการตรวจจับการหมุนของล้อป้องกันล้อล็อกท้ายสะบัดนั่นเองเรียกได้ว่าโฉมก่อนหน้ามีอะไรมาให้ตัวนี้ก็มีเหมือนเดิมแต่ว่าสิ่งที่พัฒนาขึ้นน่าจะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์นะครับผมเครื่องยนต์ตัวนี้อัตราการประหยัดน้ำมัน ห้าสิบสองจุดหก กิโลเมตรต่อลิตรเรียกได้ว่าเป็นการประหยัดน้ำมันที่ดียิ่งขึ้นเนาะรับรถเริ่มต้นเพียงแค่ สี่พันหนึ่งร้อย บาทก็เป็นเจ้าของได้แล้วสำหรับ Midnight Race Edition นะครับผมงวดอยู่ที่ประมาณ สามพันแปดร้อย บาท สี่สิบแปด งวดอสอบถามไปที่แฟนเพจ Facebook ชาญยนต์หรืออโทรไปที่เบอร์ที่อยู่หน้าเพจได้เลยนะครับ ก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยสำหรับไลฟ์นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับเจอกันไลฟ์หน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ